OTOPขายดีSME ขายรวยนะครับ ผมเก่งไกรวิทย์ครับ รายการนี้วันจันทร์ถึงวันเสาร์เลยครับ เก้าโมงเช้าทางสยามธุรกิจแชนแนลนะครับ เชิญครับคุณกิ๊กซี่ครับ มีข้อคิดมาฝากให้กับนักธุรกิจครับ
ค่ะ วันนี้เรามาดูข้อคิดที่สามารถนำไปปรับใช้กับธุรกิจของทุกๆท่านกันค่ะ คุณต้องมีแผนระยะยาว เพื่อที่คุณจะไม่อึดอัดใจหากแผนในระยะสั้นล้มเหลวค่ะ
การทำธุรกิจเนี่ยนะครับ คุณต้องมีทั้งแผนเขาเรียกว่า short term
ค่ะ
แผนระยะสั้น แผนระยะยาวนะครับ ถามว่าทำไมต้องมีอย่างนี้ เพื่อเป็นการให้กำลังใจตัวเอง ว่าวันนี้เราเดินทางมาสู่ความสำเร็จใน
ค่ะ
step หนึ่งแล้วไป step สองแล้วอะไรอย่างนี้นะฮะเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับสวัสดีครับ วันนี้เจ้าของธุรกิจของเราเป็นสาวสวยนะครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญแนะนำตัวครับ
สวัสดีค่ะ ภัทธินันท์ศิรสิทธิ์ภากรนะคะ หรือที่เขาเรียกกันว่าอาจารย์อ้อมอินดี้ยิปซีสร้างสรรค์ค่ะ
สโลแกนคือยิปซีสร้างสรรค์
ใช่ค่ะ
ชื่อคุณอ้อมนะฮะอ้อมอินดี้ยิปซีสร้างสรรค์เนี่ยนะครับคุณภัทธีนันท์ศิลสิทธิภากรนะธุรกิจของคุณคือธุรกิจประเภทบุคคล
ค่ะ ใช่ค่ะ คือการ ธุรกิจของอ้อมเนี่ยใช้ง่ายๆ ไพ่สำรับเล็กๆสำรับเดียวไปที่ไหนก็ได้นะคะ
ครับ
แต่ทีเนี้ยเราจะเน้นคำว่า
อืม
คนไทยเนี่ยชอบดูดวงนะคะ
ครับ
ศรัทธาต้องมีปัญญากำกับ เราจะสร้างหมอดูยุคใหม่นะคะ
อืม
ที่มีศรัทธาแล้วก็ต้องมีปัญญากำกับ จะได้ได้ชื่อว่าไม่ใช่ความงมงายค่ะ
ครับความเชื่อเป็นเรื่องสำคัญเมื่อศรัทธาแล้วถ้าใส่สติใส่ปัญญาเข้าไปชี้นำช่องทางที่ถูกต้องเนี่ยนะครับจะพาให้เขาไปสู่เส้นทางความสำเร็จได้ง่ายขึ้น
ใช่ค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวมาทำความรู้จักกันอ้อมอินดี้ยิปซีสร้างสรรค์ตอนนี้ไปขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนรายการขอขอบคุณ ไอท็อป พลัส ผู้นำด้านการตลาดออนไลน์ครบวงจร OTOP สายโบ OTOP ห้าดาวความภูมิใจของคนคันนายาวกรุงเทพมหานครน้ำมันเครื่องไฮโดรซินปลุกขุมพลังไร้ขีดจำกัดด้วยน้ำมันสังเคราะห์ไฮโดรซิน True Plus Training Center ศูนย์อบรมการก่อสร้างครบวงจร เอเชียนโซล่าผู้จำหน่ายติดตั้งระบบพลังงานแสงอาทิตย์ครบวงจร ไทยเฮิร์บบิท ดอท คอม คิดถึงขายส่งสมุนไพรคิดถึงไทยเฮิร์บบิทหอการค้าจังหวัดศรีสะเกษโดยนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติประธานหอการค้าชามโตก๋วยจับยวนสูตรเวียดนามจากอุบลราชธานีขายแฟรนไชส์และสอนสูตรแผงสายอากาศทีวีดิจิตอลเบต้า เอช ดี คมชัดสูง โอ พี Leather กระเป๋าหนังสั่งได้ชิ้นเดียวในโลกภาพสวยๆบนงานหนังทำมือนะครับแสงรุ่งเกษตรอินทรีย์เพื่อวิถีเกษตรกรรมที่ยั่งยืนครับออกรายการติดต่อเข้ามาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์นี้พร้อมกับโฆษณาด้วยนะครับเชิญครับคุณอ้อมอินดี้ยิปซีสร้างสรรค์นะครับวันนี้อ่ะเริ่มต้นจากการแนะนำหนังสือก่อนงานเขียนของคุณครับงานนี้นะหนังสือเล่มนี้นะครับหัวใจของเขาคือ
อันนี้จะเป็นคู่มือนะคะ การเรียนไพ่ยิปซีที่อ้อมเชื่อว่า ทุกคนนะเปิดอ่านแล้วจะเป็นอะไรที่ง่ายมากเพราะว่าศาสตร์ไพ่ยิปซีเนี่ยจริงๆมีมาเป็นพันๆปีแล้วนะคะ
ครับ
แล้วอ้อมก็หลงไหลในศาสตร์ไพ่ยิปซีตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกก็ได้มีโอกาสเนี่ยไปเรียนกับอาจารย์หลายๆท่านนะคะเช่นอาจารย์ขุนทองอัศนีณอยุธยา
ครับ
อาจารย์เดวิดบุญทวีอันนี้ร่วมกันจัดคอร์สกับท่านด้วยนะคะแล้วเราก็นำความรู้เนี่ยค่ะมาประมวลนะคะแล้วก็
อืม ครับ
เขียนง่ายๆเป็นเรื่องราวของเราอ่านมาจากไพ่ว่าไพ่แต่ละใบเนี่ยบ่งบอกอะไรบ้างนะคะเพื่อที่ผู้ที่อ่านหนังสือเล่มนี้จะนำไปใช้ทำนายโชคชะตาให้กับตัวเองก็ได้ดูจังหวะชีวิตว่าช่วงนี้ควรลงทุนหรือ
ครับ
ชีวิตจะมีอะไรกระทบเข้ามาบ้างนะคะ
ครับ
เป็นหนังสือที่อ้อมทำขึ้นน่ะด้วยเอาหัวใจเราใส่เข้าไปคืออยากให้ผู้อ่านเนี่ยค่ะรับสารอย่างง่ายๆเท่านั้นเอง
อืม โอเคคราวนี้มาทำความรู้จักครับสิ่งที่คุณอ้อมเตรียมมานะครับ นี่คืออาจารย์เดวิดบุญทวี
ใช่ค่ะ
นะครับ ที่เป็นเทรนเนอร์ที่เป็นครูของครูอ้อม
ใช่ค่ะ
นะฮะ จากนั้นนะก็ต่อยอดโดยการที่
อันนี้คืออาจารย์ขุนทองอัศนีณอยุธยานะคะ
อ่า โอเค เรารู้จักกันดีนะครับ ในแวดวงของนักพยากรณ์นะฮะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอาจารย์เสกสรรจันลุ่งนะคะแล้วก็กับเพื่อนๆที่เราได้ออกทริปกันไปดูไพ่ยิปซีในที่ต่างๆอะค่ะ
ครับ เน้นการแลกเปลี่ยนมุมมองและแลกเปลี่ยนข้อมูลนะครับ ในการตีความการพยากรณ์นะครับ
ค่ะ
ในแนวสร้างสรรค์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อธิบายยกตัวอย่างหยิบไพ่ขึ้นมา ขอดูนิดนึงว่าวิธีการตีความของคุณนะฮะ ที่บอกว่าสร้างสรรค์เนี่ยคุณตีความยังไงอ่ะ
อย่างเช่นนะคะอ่านโอ้โห
นี่คือบรรยากาศห้องอบรมนะครับ เดี๋ยวดูห้องอบรมของคุณด้วยนะฮะนี่ฮะ
จัด ใช่อันนี้เป็นการบรรยากาศห้องอบรมแล้วก็มีการให้แต่ละท่านนะคะได้มาร่วมกันทำนายโดยใช้ไพ่จริงๆนะคะ
นะฮะ ครับ ครับ อืม
อย่างเช่นใบนี้อ่ะ หยิบออกมานี่เจอเลยนะคะ
อ่ะ
The Death บางท่านเนี่ยพอหยิบไพ่ The Death มาปุ๊บตกใจทำนายแบบด้านๆอย่างเดียวเลยว่า
ครับ ครับ
มันคือความตายจุดจบหายนะและธุรกิจโอ้โห
อืม
แย่แล้วอะไรอย่างนี้นะคะแต่
อ่า
การทำนายไพ่ยิปซีแบบของอ้อมจะต้องเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์ในการ
ครับ
ในการทำนายนะคะอย่างเช่นถ้าถามว่าธุรกิจจะเป็นยังไงบ้างจบมาเห็นไพ่ The Death ปุ๊บเราให้กำลังใจเขาค่ะ
ครับ
ว่าช่วงนี้ไม่ควรลงทุนอะไรเพิ่มอาจจะเจอเรื่องที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะคะทำให้หยุดชะลอลงก่อนถ้าคุณคิดจะทำอะไรเพิ่มเติมในช่วงนี้แบบนี้เป็นจังหวะที่
อืม อ่ะ
ไม่โอเค
ครับอ่ะ สมมติหยิบไพ่ใบนี้นะฮะ ซึ่งดูแล้วน่ากลัวนะครับ
โอ้เจอ Devil อีกเจอ Devil บอกโหถ้าไพ่ใบนี้เนี่ยลักซ้อนซ่อนเงื่อนเอ่ออาจจะมีคนมาหลอกลวงแบบนี้นะคะแต่ทีเนี้ย
อืม ครับ
เราก็สามารถถ่ายทอดให้มันดู soft ลงได้อย่างเช่นว่าอ่ะจะทำธุรกิจเจอไพ่ Devil ทำยังไง
อืม
คุณทำสัญญาอะไรก็แล้วแต่คุณต้องรอบคอบในการทำสัญญาเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยตรงเนี้ยอาจจะมีช่องโหว่และทำให้คุณอ่ะ ขาดทุนได้นะคะตรงนี้
ครับอ่ะ ดูไพ่ใบนี้นะครับ
โอ้โหอันนี้เครียดคิดมากหนักเลยค่ะ อยู่ในสภาวะอันนี้ วิตกกังวลหาทางออกไม่ได้
ตีความว่า
คือ คนที่จับได้ไพ่ใบนี้เป็นคนช่างวิตกกังวลค่ะเรื่องจริงเนี่ยอาจจะมีสักสิบ สิบอ่าเปอร์เซ็นต์ที่มาเนี่ยคุณคิดไปเองเยอะสักแปดสิบละ
ครับ
ปัญหาที่มากระทบอาจจะแค่ยี่สิบ
อืม
นะคะ
มองให้เป็นเรื่องเล็กก็ได้
ใช่ค่ะ
มองให้เป็นเรื่องใหญ่ก็ได้
บางทีไพ่เนี่ยบอกถึงการเปลี่ยนผ่านของชีวิตค่ะอย่างเงี้ยสิบดาบ
ครับ
ถ้าเกิดเปรียบเทียบก็คือแย่ละจบ แต่มันอาจจะเปลี่ยนผ่านจากเรื่องที่ไม่ดีนำพาเราไปสู่เรื่องที่ดีขึ้นก็ได้
อืม
ดังนั้นเนี่ยการมาดูไพ่ยิปซีเนี่ยค่ะหนึ่งอย่างที่เขาต้องได้ไปนี่ก็คือว่า อยู่กับเราคุยกับเราเรียบร้อยแล้ว ออกไปจากเราเนี่ยได้รับความสบายใจคนเก่ง พร้อมที่จะต่อสู้กับชีวิตได้อีก
อ่ะ สุดท้ายอ่ะยกตัวอย่างไปนี้
ใบนี้เป็นเดี๋ยวนะคะอ๋อ Tower ค่ะ อันนี้นี่ต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุหรือสิ่งต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นกระทันหัน และเรื่องของอารมณ์ คุณอาจจะ เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นจากอารมณ์ของคุณ ดังนั้นต้องใจเย็นกับทุกๆเรื่องค่ะ
นักพยากรณ์ครับนะฮะที่สำคัญหัวใจของการพยากรณ์คือความแม่นยำแต่การตีความก็เป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญเพราะคนที่มาเนี่ยถ้าเกิดว่าได้ความท้อแท้คือทุกข์อยู่แล้วมาหานักพยากรณ์เพื่อได้แสงสว่างได้กำลังใจปรากฏกลับไปยิ่งท้อหนักกว่าเดิม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ชีวิตก็ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเราให้มุมมองความคิดที่สร้างสรรค์กับเขาเนี่ยนะครับอย่างน้อยๆเขากลับไปเขามีพลังในการต่อสู้ชีวิต
ถูกต้องค่ะ เป็นเพื่อนเขาค่ะเขาเข้ามาเนี่ยในฐานะผู้รับคำปรึกษา
อืม
เรานี่เป็นที่ปรึกษาที่ดีค่ะ
ครับ โอเคให้คุณกิซี่ต่อยอดธุรกิจแล้วชมภาพประกอบไปด้วยครับ
ค่ะ OTOP Bestseller SME Millionaire proudly present อ้อมอินดี้ยิปซีสร้างสรรค์ a professional tarot fortune teller. If you want to know your life future or you want a new spirit inspiration, why don't you try once in your life by contacting the number below on the screen, or you can contact us via our Facebook OTOP S M E.
ถือว่าเป็นการปรับแนวคิดนะครับที่น่าสนใจนะครับใช้ความรู้มาต่อยอดเป็นฝึกอบรมต่อยอดเป็นหนังสือต่อยอดเป็นมุมมองความคิดเป็นธุรกิจได้นะครับในในวันนี้เนี่ยนะครับผมว่าการที่เราไปดูดวงการที่เราไปเข้าหานักพยากรณ์เนี่ยนะครับคือเราต้องการทราบความจริงแต่ที่สำคัญคือเราต้องการกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับคุณอ้อมอินดี้
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยิปซีสร้างสรรค์ขอให้ธุรกิจของคุณนะครับประสบความสำเร็จและขายดีขายรวยครับ